สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตในวิธีการทำเนื้อเปื่อยทานกันเองง่ายๆที่บ้านนะครับ นี่คือเนื้อพื้นท้องนะครับ แต่วันนี้อาจจะทำนิดนึงเพราะว่า ลูกๆและคนในบ้าน ก็ปิดกันมากันหลายคน แล้วก็ เราเผื่อแช่ฟิตไว้เหลือไว้แล้วนะครับแช่ฟิตไว้ เป็นถุงเล็กๆ แล้วก็เราวันไหนเราอยากจะทาน แล้วก็ เอาออกมาทานได้นะครับ เราไม่ต้องทำบ่อยๆครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำเลยนะครับ นี่คือ เป็นพื้นท้องครับ พื้นท้อง และนี่คือจะเป็นเอ็นแก้วนะครับ เอ็นแก้วกับขอบกระด้ง แต่ถ้าใครต้องการจะเป็นไส้ หรือเนื้อชิ้นส่วนต่างๆก็ ทำได้นะครับ อันนี้คือทั้งหมด รวมๆแล้ว ห้ากิโลครับ แต่เราก็ทอนเป็นกิโลหนึ่งแล้วก็หารตามเศษส่วนได้นะครับ อันนี้คือสูตรห้ากิโล แต่ถ้าใครจะทำทานเอง น้อยๆก็ลดตามสัดส่วนไปนะครับ ตกลงนี่ก็คือเครื่องปรุงนะครับ ที่มีสำคัญต่อไปนี้ก็คือน้ำตาลกรวดนะครับ คือสูตรห้าเนื้อห้ากิโลนะครับ จะน้ำตาลกรวดก็ประมาณหกช้อนโต๊ะพูนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มีซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์นะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ ก็ไปตามร้าน โชห่วยนะครับ ก็จะ มีขายนะครับ กับเครื่องต้มเนื้อเปื่อยนะครับ ตอนนี้สูตรห้ากิโลเนื้อค่อนข้างเยอะ ผมจะใช้สองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็ประมาณสิบสองบาทครับ นะครับ ตอนนี้ก็พอเราเตรียมของได้แค่นี้เนี่ยครับ ส่วนผสมมีนิดเดียวน้อยมากครับ น้อยมาก แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเนื้อนะครับ เอาไป ต้มนะครับ ต้มคือคือเราตั้งน้ำเปล่าไว้ น้ำนี่ก็หม้อก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ หม้อประมาณ ก็ใหญ่นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะต้มให้ดูนะครับ ต้ม เนื้อครับ อ่ะสวัสดีนะครับ อ่า นี่คือผมได้ต้มน้ำแล้วนะครับ ให้เดือด พอเดือดปุ๊บเราก็ ใส่ เนื้อที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ใส่เป็นชิ้นเลย ถ้าใหญ่มากเราก็ทอนนิดนึงนะครับ ครับ ใส่ไปเลยครับ ห้ากิโล ใส่เลยครับ ต้มให้หมด ครับค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะเยอะ เยอะมากครับ แต่คือถ้าเราเห็นเยอะอย่างนี้นะครับพอเราต้มไปสัก เกือบเกือบ ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับให้มันรัดตัวนิดนึง ครับรัดตัวมันก็จะหดลงอีกครับพวกเนื้อเนี่ย มันจะเซฟตัวหดตัวลงมันก็จะดูชิ้นเล็กลงแต่ตอนนี้เราทำไมต้องต้มเป็นชิ้นก่อนที่บางบางที่เขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจากพอสดอย่างเนื้อสดๆเนี่ยนะครับหั่นปุ๊บมันจะกระเด็นครับ พอกระเด็นมันจะเลอะแล้วก็เหนียว ความที่ว่าเนื้อมันเหนียวนะฮะมันจะหั่นยาก ทีนี้เราต้มเพื่อให้มันรัดตัวพอรัดตัวปุ๊บมันจะหั่นง่ายขึ้นครับ พอการพอมันหั่นง่ายเนี่ย เราขนาดที่ว่ามันหดแล้วเราจะรู้พอดีคำครับแต่นี้ว่าเราถ้าเราหั่นสดๆพอเราไปต้มมันจะหดเลยบางทีนิดเล็กมั่งใหญ่มั่งไม่เสมอนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเรารอสักประมาณเกือบๆครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่า เตาแก๊สเราค่อนข้างเล็กเราต้มค่อนข้างเยอะมันก็จะเดือดช้านิดนึงนะครับเดี๋ยวคอยมาดูผลงานนะครับจะหั่นตอนที่สุกแล้วนะครับ อ่าตกลงก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับที่ต้มมาแล้วเริ่มเดือด เห็นไหมครับเนื้อจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มตักมาได้แล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะตอนแรกชิ้นเบ้อเร่อเลยเห็นไหมพอลงไปปุ๊บเซ็ตตัวแล้วเหลือ นิดเดียวเอานะครับเดี๋ยวเราจะปิดแก๊ส นะครับปิดแก๊สแล้วเราก็ ครับปิดแก๊สแล้ว นะครับแล้วเราก็จะ ตักเนื้อนะครับตักเนื้อที่เราต้มไว้ นี่นะครับ เพื่อจะไปหั่นครับ แต่เราก็ต้องพักสักนิดนึงพักว่าให้มันร้อนหายร้อนไม่งั้นมันจะ หั่นลำบากครับร้อนมือ นะครับน้ำที่เหลือนี่เราก็เอาเป็นน้ำสต๊อกครับก็เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ พอเราหั่นเสร็จเราก็เอามาใส่ในนี้แล้วก็ใส่เครื่องปรุงใส่พวกเครื่องยาจีนเข้าไป นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ นี่คือเนื้อที่เราต้มนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ รัดตัวเยอะเลยครับ คือคือว่ามันจะหดตัวลงนะครับครับ มันก็ปริมาณเพิ่งจะน้อยนะฮะ มันก็จะดูเหมือนน้อยลงนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหั่นง่ายครับ ครับ แต่ดูวิธีการหั่นนะครับ ว่าเราก็หั่นให้พอพอคำหรือเล็กใหญ่ตามเราชอบนะครับ อย่างชิ้นนี้ปุ๊บ โอ้ก็โอเคครับนะ หั่นง่ายครับ ไม่กระเด็นนะครับ ครับ จะหั่นง่าย ครับ นี่เป็นเอ็นครับ เราหั่นพอดีนะครับ หั่นง่ายมากครับ นะครับ นิดนึงนะครับ ครับ เราหั่นไปจนหมดครับ หั่นไปจนเรื่อยๆนะครับ ไปจนที่เรา เนื้อที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะประมาณไหนกันนะครับ ชอบประมาณไหน ครับ มันก็จะพอดี พอมันหดตัวประมาณนี้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่หดไปกว่านี้แล้วครับ ถ้าเราหั่นตอนสดๆเลยเนี่ย เราหั่นชิ้นนิดเดียวพอ เราเอาไปต้มมันยิ่งหดเลยนิดเดียวใหญ่เลยครับ อันนี้เรามันจะกะปริมาณง่ายแล้วหั่นง่ายครับ นะฮะ นี่ก็ เนื้ออันนี้ถือว่าเปื่อยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ขนาดต้มนิดเดียวก็ยัง ยังดูแล้วไม่เหนียวมาก แต่ถ้าเหนียวมากมันก็ต้องใช้เวลาต้มนานนิดนึง อย่างพวกเอ็นพวกขอบกระด้งเนี่ยจะเหนียวกว่านะครับ หรือเนื้อบางส่วนที่ว่ามันเหนียวมากๆเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานาน ชิ้นใหญ่พอคำนะครับ ตามสบายครับ เอาที่ว่า ปริมาณ ความใหญ่ความหนาที่เราต้องการได้เลย นะครับ อ่าสวัสดีครับ พอดีหลังจากที่ว่าเราต้มเนื้อ ห้ากิโลแล้วนะครับ เราก็เอาขึ้นมาแล้วก็หั่นนะครับ จะได้ประมาณ สองกะมังเนี่ยนะครับ กะมังกลางๆนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มาถึงเวลาเรามา เตรียมเครื่องกันนะครับ ก็มี เนี่ยนะครับที่บอกแล้วน้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดนี่ก็คือประมาณ หก ไอ้หก หก หก หกช้อนโต๊ะพูนนะครับ ช้อนโต๊ะพูน แล้วซีอิ๊วขาวเมื่อกี้ผมก็ลืมไปว่าบอกปริมาณ ลืมบอกปริมาณนะครับ ประมาณ ครึ่งถ้วย ประมาณถ้วยครึ่งครับ นี่ ครึ่งถ้วย สาม ผมจะใส่ประมาณสามครั้งนะครับ ครึ่งถ้วยสามครั้ง หรือก็คือถ้วยครึ่งนั่นแหละครับ ตอนนี้ว่าถ้วยเนี่ยมันได้ประมาณ มันเป็นถ้วย เต็มนี่ก็ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ นี่ผมใส่ไปประมาณครึ่งหนึ่ง ก็อีกประมาณ ถ้วยครึ่งนี่ครึ่งหนึ่งแล้วอีกถ้วยหนึ่งนะครับ ก็คือถ้วยครึ่งครับ ถ้วยครึ่ง แล้วก็อีกอันที่ขาดไม่ได้คือเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ ที่ผมซื้อมาสองห่อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ใส่ผ้าขาวบางนะครับ ใส่ผ้าขาวบาง เพื่อเราจะใส่ไปในนี้คือ นะครับ แล้วก็ บีให้ เล็กหน่อย เพราะว่าเวลาต้มเนี่ยมันจะขยายตัวแล้วพอง มันจะทำให้ถุงเนี่ยแตกนะครับ พอแตกตอนนี้มันจะไปปนอยู่ในเนื้อเราจะซ้อนยากครับ ซ้อนลำบากมาก คือทำให้ดีตั้งแต่แรกเลยมันจะง่ายครับ ง่าย ครับ บิให้เรียบร้อยครับ โทษครับ โทษ สูตรนี้ง่ายครับ เพราะว่ามันจะได้กลิ่นเนื้อกลิ่นเครื่อง แล้วมันไม่มี บางทีเราใส่เครื่องเยอะหลายอย่างหลายสูตรนะครับ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่ชอบ แต่สูตรเนี้ยมันจะได้กลิ่นเนื้อ แล้วก็กลิ่นเครื่องยาจีนเต็มๆครับ หอมอร่อยแล้วไม่ฉุนจนเกินไป นะครับ นี่นะครับ วิธีการมัด ครับ ผมก็จะมัดหลวมๆ เพราะว่าพอมันโดนน้ำเนี่ย มันก็จะพองตัว นะครับ แต่จะพาไป ที่หม้อเลยนะครับ วันนี้ครับ เราก็มาที่หม้อแล้วนะครับ ว่า เราจะใส่เครื่องปรุงและใส่เนื้อยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เครื่องปรุงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็คือ เครื่องยาจีนที่เรามัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยครับ ใส่เลย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวนี่ครึ่งถ้วยนะครับ นี่ครึ่งถ้วย พอครึ่งถ้วยมันถ้วยครึ่งครับ เราก็เอาให้เต็มถ้วยหนึ่ง เป็นถ้วยตวงนะครับ ถ้วยตวงอาหารนะครับ ถ้วยตวงที่เป็นมาตรฐานนะฮะ แต่ตอนนี้ว่า พอประมาณนี้ผมว่ามันไม่ รสไม่จัดมากเกินไปนะครับ ตอนนี้ว่า เวลาเราต้มไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะพองเรื่อยๆ รสมันจะเข้มข้น เราก็ต้องพยายามเติมระดับน้ำให้พอดีพอดีนะฮะ ไม่งั้นมันก็จะเข้มเกิน เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเยอะครับ ห้ากิโล แต่ถ้าเราต้มน้ำงวดไปเรื่อยๆ รสมันก็จะเข้มขึ้นนะครับ เราก็พยายามให้รสมันอ่อนนิดหน่อย ถ้ามันเข้มมากเกินแล้วเราจะจะคุมรสยากนะครับ นี่ก็ประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ เกือบหมดโถนะครับ ทั้งหมดถ้วยครึ่งนะครับ ถ้วยครึ่งซีอิ๊วขาวนะครับ เห็ดหอม แล้วก็ น้ำตาลกรวดครับ ประมาณนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ประมาณหกช้อนโต๊ะครับ นะครับ พอใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่ครับ ค่อยนะครับ อย่ากระเด็น เปิดไฟแรงสุดเลยนะครับ เปิดไฟแรงสุดเพื่อให้มันเดือด นะครับ พอเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็ตั้งไฟกลางแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ก็ใช้เวลา แล้วเราก็มาเช็คดูเนื้อครับว่าเปื่อยประมาณไหน เรา เราชอบประมาณไหนนะครับ แล้วก็ พอเดือดปุ๊บ เนี่ยมันจะมีฟองนะครับ มีฟอง มีไขมัน เราก็ค่อยๆช้อนออกครับ แล้วก็คุมระดับน้ำ ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับ ตอนที่ว่า สุกแล้วก็ใช้เวลา <laughs> ก็น่าจะสองชั่วโมงนะ ก็ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ สูตรนี้รับรองอร่อยครับ อร่อยมาก กลางๆ แล้วคือถ้าเรา อยากจะทานเป็นเหมือนต้มแซ่บต้มอะไร แล้วก็ เอาหม้อใบเล็กๆนะฮะ แล้วก็ใส่ข่า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็พริกสดมะนาว แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย เนื้อที่เราต้มไว้ใส่ แซ่บยังไงโห อร่อย อร่อยมากครับ แปลงได้ ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาตอนสุกเรียบร้อยนะครับ รสชาติยังไง ครับ ที่ทำคลิปนี้ลูกๆบอกป๊าทำเนื้อเปื่อยอร่อยทำไมไม่ทำให้คนอื่นเขาได้กินบ้างละป๊า <laughs> ก็เลยทำออกมานะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะครับ สูตรนี้ทำง่ายมากครับ เครื่องไม่เยอะ เครื่องไม่ฉุน มันจะไม่กลบกลิ่นเนื้อนะครับ ไอ้ผมไม่เคยทานที่แถวเอกมัยนะฮะ ร้านดัง พวกดาราพวก ใครไฟไปทานกันเยอะ ก็ติดใจครับ แต่ก็คือมันทานได้น้อย มันแพงครับ แพง ทานได้นิดเดียวนี่สะใจครับ ทำเอง แต่ตอนนี้ว่ามันมีจุดคือว่าอย่าใช้น้ำเยอะ อย่างหม้อใบนี้ผมใช้ประมาณขวดสิงก็ประมาณลิตรครึ่ง หกขวด เอ้ย สี่ขวดครับ ก็ประมาณหกลิตรนะครับ แล้วเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ แต่ต้องมีเอ็น มีพวกไข มีพวกอะไรเนี่ย น้ำมันจะข้น พอข้นเสร็จปุ๊บ กลิ่นเนื้อความข้นอร่อยครับ อร่อย แล้วเดี๋ยวพอสุกแล้วเราก็จะมาใส่พวก เครื่องนะครับ แต่ตอนนี้ว่า เค็มหวานเราปรุงเอาครับ ค่อยๆชิม ใจเย็นๆนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องใส่กระเทียมเจียวใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอีกทีนะครับ อร่อยครับ แล้วก็ปรุงมาตามใจชอบครับ อ่านะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซ้อนฟองนะครับ เพราะว่า น้ำมันจะได้ใสสวยและพวกฟองมันจะมีเป็นพวกมันนะครับ เป็นมัน นี่นะครับ เอาละ เราซ้อนฟอง ค่อยๆซ้อนไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ ซ้อน พอ พอฟองนี้หมดปุ๊บ มันก็จะมีอีกครับ แต่จะน้อยลง น้อยลง เราจะฟองไปเรื่อยๆครับ แต่สำคัญนะมันอยู่ที่การตุ๋นเรื่อยๆครับ ต้องใช้เวลา ใช้ไฟ ใช้เวลา ถ้ามาเร่งรัดนี่ ผมว่าความอร่อย ความเปื่อย การเข้าเนื้อเนี่ยมันจะน้อยลงครับ ฮะ มันเยอะมากครับ เห็นไหม มันทั้งนั้นเลย นะฮะ มันฟองครับ เราซ้อนไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ถ้ามันมันเยอะๆ ถ้าเราทานมันจะเลี่ยนนะ แล้วก็ไขมันอะไรที่มันอยู่ใน ในตัวเราบ้างมันก็ไม่ ไม่ ไม่ใช่ว่าดีนะ <laughs> นานๆทานทีครับ ครับ ค่อยๆซ้อนฟองนะครับ ขอนิดนึงครับ กดฟองไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้พอเดือดมากๆปุ๊บ เราก็ตั้งไฟกลางเลยครับ แล้วเราก็มาคอยซ้อนฟอง คอยเช็คน้ำ ครับ เช็ครสชาติครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาอีกทีนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ นี่เนื้อเปื่อยที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ คือผมก็จะพอสุกแล้ว ผมก็จะซ้อนเนื้อมาพักไว้นะครับ เพราะว่าเปื่อยได้ที่แล้ว ถ้าเราต้มต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเปื่อยเกินหรือเละเกินนะครับ คือเราก็แยกก่อน แยกน้ำกับเนื้อครับ เปื่อยกำลังดีนะครับ ตอนนี้น้ำถ้าว่าไม่เหนียวไม่เข้มเกิน เราก็ต้มต่ออีกหน่อยครับ ให้มันงวดอีกนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานรับประทานกันเลยครับ แล้วก็ผมจะ ทำวิธี แพ็คใส่ถุงนะครับ แล้วก็แช่ตู้เย็น นะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการแพ็คนะครับ คือเราก็ คิดเนื้อนะครับ อ่า เพราะว่า มันจะ นุ่มเหนียวพอดีไม่เละเกินนะครับ เราเอาขึ้นมานี่เพราะสาเหตุนี้ครับ ถ้าเราตุ๋นต่อไปเรื่อยๆ อุ่นเรื่อยๆ เราจะไปอุ่นทั้งหม้อครับ มันก็จะพอเอาขึ้นมาอย่างนี้ครับ มันจะ เหนียวพอดีกับที่เราต้องการละ ครับ เนี่ยเราก็ใส่ ไปนะครับ ประมาณนี้ พอ พอจานหรือจะมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ครับ จะใส่กี่ถุงกี่ถุงนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำที่เราอุ่นไว้แล้วเนี่ย ให้มันให้เย็น เย็นปุ๊บเราก็มาใส่ใน ใน ในถุงที่เราเตรียมเนื้อไว้แล้ว แล้วก็มัดแช่ฟรีซเลยครับ ครับ เนี่ยครับ วิธีการ แล้วเดี๋ยวผมจะตักใส่จาน แล้วก็ ใส่น้ำแล้วก็ทานกับข้าวนะครับ นี่ก็อร่อยแล้วครับ แล้วอุ่นอีกทีหนึ่งครับ แล้วเนื้อที่เรากินทุกครั้งมันจะเหนียวนุ่มพอดีไม่ไม่เละครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะอุ่นทั้งหม้อใหญ่ๆตลอด อุ่นตลอดจนหลังๆนี่จะเละ ไม่เป็นน้ำไม่เป็นเนื้อจะเละเลย แต่ตอนนี้ก็มีวิธีครับ เนี่ยเราแช่ฟิตแล้วโอ้จะอยู่ได้นาน จะเหนียวอร่อยเหมือนเดิมครับ นะครับ แพ็คแช่ฟิตไว้กินได้เป็นเดือนครับอย่างเงี้ย แพ็คเป็นถุงพอเราแกะมาก็ใส่จานเลย ถ้าเราไปหม้อไปแคะเนี่ยเละหมดครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาที่ว่าทำเรียบร้อย พร้อมเครื่องเคียง พร้อมเสิร์ฟทานกับข้าวนะครับสวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อเปื่อย ใครจะติดตามนะครับ ไอ้ Subscribe ไลค์ช่องป๋าเจี๊ยบมาแววนะครับนะครับ ใส่ขึ้นช่ายนิดนึงนะครับ แล้วก็จะติดตามคลิปต่อไปนะครับ จะมีอะไรเด็ดๆมาฝากอีกนะครับ